นายจะดูคลิปของฉันน่ะเหรอ ฉันรู้หมดแล้วนะ ฮะแกมาไม่ทันแล้วหรอกนะ เพราะว่าตอนนี้ก่อนที่จะดูคลิปมันก็มีอะไรให้นายดูก่อน นี่ก็คือจิ๊กซอว์ Squid Game เกมเกมเกม มีประมาณนี้เลยแล้วก็มาดูด้านหลังเห็นไหมนี่คือจิ๊กซอว์ Squid Game นะ Squid Game ได้เข้าสิงแล้วก่อนที่เราจะทำคลิปมันต้องรีวิวของซะหน่อย อุตส่าห์ซื้อมา แล้วด้วยความที่เราทำคลิป มาแล้วก็ทำอะไรมาเรียบร้อยแล้วมาดูกัน เอ้ยมันขอ stream ออกก่อน มาดู เดี๋ยวฉันจะประกอบให้ดูนี่ฉันตอนนี้มันมีหลายจิ๊กซอว์มากเนี่ยเต็มเลยอ่ะ มีจิ๊กซอว์หลายอย่างเลยดูเนี่ย เดี๋ยวมาขอประกอบแล้วนึงนะแล้วค่อยมาดูต่อ ครับผมนี่มัน Squid Game แบบเป๊ะๆเลยจิ๊กซอว์สำหรับเด็กอนุบาลชอบ ไม่ได้มีแค่จิ๊กซอว์อย่างเดียวนะ จากคำสอนบอก ฉันจะดูแล้วอยากดูคนเล่น Murder Mystery แป๊บนึง อุตส่าห์ทำการงาน แผ่นรองเมาส์มาผมนี่เป็นไงเฮ้ยแผ่นรองเมาส์ใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยอันนี้ดีกว่าดิอันนี้เล่นลื่นเลย ท่านผู้ชมน่าจะดูผมเล่นเกมได้ง่ายสุดแล้ว มาดูอันสุดท้ายกัน เราจะทำคลิปแล้ว ท่านผู้ชมน่ากำลังโดนทนทรมานอย่างน่าสงสาร ไปนี่คือกล่อง ว้าวสวยใช่ไหมล่ะ คู่มือก็สวย อ่ะผมซื้อพวกนี้มาอะไร20 บาททั้งนั้นเลย นี่เป็นช้างเลยมาเรามารีวิวกันมานั่งรีวิว คนดูน่าจะบอกว่าทำไมเริ่มมาต้องโดนทรมานก่อน เริ่มมาอย่าเพิ่งคิดว่าคุณจะปลอดภัยในโลกนี้ เริ่มมาต้องโดนทรมาน มาจะเปิดแล้ว มันจะห่อเป็นพลาสติกเลยนะอันเนี้ยพลาสติกอะ เนี่ยเป็นไง เอามาเรามาใส่กันวิธีใส่ก็ นี่ใช่ไหม อ๋อผมรู้แล้ว เปิดตรงนี้นะครับเปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้เปิดนะครับโอเคได้เห็นแล้วนี่เปิดตรงนี้ ตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงโอเคแล้วก็ใส่ มันมีเหรียญทั้งหมดประมาณ1 2 3 4 5 6 6อันทั้งหมดนะมาใส่กัน โอเคได้แล้วแล้วไงต่อ หมุนใช่ไหมมันมีกลมหมุนอยู่ป่ะ หมุนนะครับหมุนหมุนหมุน โอ้ ท่านผู้ชมน่าจะไม่เห็นเหตุการณ์เมื่อกี้ มายิง มาหนึ่ง เอ้ยเจ๋งเจ๋งอันนี้เจ๋ง เอาแล้วมันหายไปไหนอะเอาเจอแล้ว ท่านผู้ชมครับอันนี้เจ๋งครับผมนะ สมแล้วที่ผมซื้อมา20 บาท แล้วชมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากไปได้เวลาไปดูผมเล่นเกมแล้ว แล้ว map ใด map หนึ่งใน Roblox โอ้ไม่ใช่เลย Roblox นะ เอาเข้ามาแล้ว ค้างเลยเข้ามาทีไรค้างทุกที อ๋อเนี่ยกดผิด มาดูกันลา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  โอเคเรื่องแบบนี้แบบโหดฉันเลย โอ้ดูมีดฉันสิฉันเห็นนะเสียไปหลายพันล้านเลยนะเนี่ยมีดสำหรับใส่ก็มีทุกข้อนะ โอ้ผมบอกนะผมมีเยอะครับผมใครอยากได้ก็มาเทรดได้ดูผมจะให้ดูเห็นไหมมีแค่อันเดียวเองเห็นไหม ผมโหดสุดแล้ว <laughs> โหดอะไรล่ะตายไปกับ โอเคเริ่มแล้ว คือผมก็เป็นผู้เล่น murder นะดูคุณผู้ชมใครอยากหนี murder ดู ผมก็พยายามปรับตัว murder ไม่ผมแล้ว โอ้ยโอ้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 เสียงโอ้เสียง ผมจะพยายามแอบ เฮ้ยคุณผู้หญิงไม่กลัวเหรอ โอ้โหโอ้ คนใช่ไหม นั่นไม่ใช่คนใช่ไหมใช่ไหม ยายผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนครับผมเขาตามผม เฮ้ยผมไม่ใช่คนแน่ๆคุณเป็น murder แน่ๆ โอ้โหเสียง โอ้โห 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 murder ใช่ไหมนั่นน่ะ ผมไม่เชื่อใจคนนี้ ผมไม่เชื่อใจผมกลัวรถท่าโอ้ my god เริ่มมาก็กลัวแล้ว ปกติผมมาได้นักหลบ murder เก่าไม่เคยโดน murder ฆ่า นี่เป็นไงรับนักหลบระดับโลก ระดับโลกต้องการผม การทีของกายอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ระดับโลกไง ชัดๆอ่ะสปินยาโกยบ้า มันน่ากลัวคนนี้มันน่ากลัว ใครเป็น murder เพื่อน เอ้ยได้ใช่ murder ไหม มา เอ๊ะแค่เสียง ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ใช่ไหมหรือว่านายหรือเปล่า นายไม่น่าสงสัย ขอครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ในสงครามโลก สงครามโลกแห่งการหนี murder โอ้เสียงปืนเสียงปืนมาแล้วเสียงปืนมาแล้ว โอ้ น่ากลัวจริง น่ากลัว มาเรามาหาที่แอบกัน ครับผมนะผมเรียกว่าผมเจอที่แอบดีๆแล้ว นี่ก็คือเนี่ยที่แอบผมก็คือที่ที่มันมีเงินเยอะๆคือที่ที่ปลอดภัยครับผมท่านผู้ชม ถ้าไม่เชื่อผมก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ ตรงที่มันน้อยๆอ่ะแปลว่า murder อยู่มัน murder มันซ่อนแล้วแต่ที่รู้ๆตัวนี้มันหายหมดแล้ว โอ้ไม่เงินผม ไม่เป็นไร เสียง โอ้มันไม่ใช่หรอ โอ้โหชนะโว้ย คือผมพยายามแอบ เฮ้ยครับผมนะตาแรก ผ่านไปได้ด้วยดี เริ่มมาก็รอดแล้วอ่ะ ชิวๆอะครับ ชิวๆจีจี easy บอกเลยผมอะนะ เซียนอยู่แล้ว ผมบอกเลยนะพี่น้องผมเซียนอยู่แล้วเกมเนี้ยไว้ใจผม ไม่มีอะไรทำเลย ท่านผู้ชมเริ่มแล้ว ว้าวฉันจะเป็น murder แล้ว อุ้ยเกือบเป็น murder แล้ว ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม ผมไม่ซีเรียสผมจะหาวิธีเอาตัวรอดครับผมนะ ผมจะวิ่งไปฝั่งนี้ผมจะเข้าไปแอบครับผมนะ มันมีอะไรให้ผม เริ่มมาก็จบ เกมอย่าเพิ่งจบเกมอย่าเพิ่งจบเกมอย่าเพิ่งจบไม่มีอะไรใช่ไหม ตอนนี้มัน ผมพยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้วผมน่ะเป็นคนที่โหดที่สุดแล้ว แม้กระทั่ง murder ก็ต้องยอมกราบ เพราะ murder ผมไม่เคยโดน murder ฆ่ามาก่อนครับท่านผู้ชม ไม่เคยโดนจริงๆครับผมไม่เคยโดน murder ฆ่าผมเล่น murder เซียนอยู่แล้ว murder ยังไม่เห็นผมเลยว่าผมเป็นใคร เขาไม่รู้ว่าผมคนไหนเป็นคนไหนตอนที่ผมเป็น murder ผมก็ไม่เคยโดนยิงผมฆ่าหมดตี้ แต่เรื่องคนแอบเหรอไม่เหลือ ไม่ได้หมายถึงผมไม่เหลือนะมัน ไม่ใช่หมายถึงมันไม่เหลือดิเพราะมันไม่เหลือเพราะหามันยากมากผมนี่แหละ เพราะมันนักเซียน murder มันคือใครใครเป็น murder ฆ่าผม ใช่ มันคือใครเอ่ยโอ้โหผู้ชายแบบนี้ผมก็นึกว่าเขาเป็นคนเดียวผมก็ยังจะมีแล้วก็แบบ กำลังจะพูดเลยปล่อยแล้วโอ้ชิวๆชิวมาก ผมขอบอกเลยนะคะว่า ต่อให้ Roblox ไม่มี Boombox ก็เถอะนะ แต่สิ่งที่ทำร้ายจิตใจผู้เล่นก็คือ มันจะต้องแปลกแน่ๆผมชอบแบบนี้ นะ ผมชอบแบบนี้นะผมชอบข้อ Easter egg ตรงนี้เข้ามาดูคนนี้มันคือใจเกเร ผมไม่เจอให้ดูนะคะ Roblox มันก็ ไม่ได้ตั้งกฎที่นะถ้าเป็นตัวแบบแต่คนสร้าง ว้าวมันมีปืนผมจะบอกสูตรทั้งหมดนะใครที่เป็น murder นี่คือจะหลงกลผมหมดเลยนะครับตรงนี้ คือสูตรเนี้ยอย่าเอาไปใช้บ่อยหมดนะนานๆทีจะต้องใช้ คือวันหนึ่งใช้2-3 รอบแล้วมัน ใช้รอบ2 รอบ โอ๊ย ผมมาแล้วนะฆ่า murder ครับผมนะ
เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนเลยอ่ะ ก็อย่าไปพูดถึงแค่ผลฟ้า พอดีว่ามันก็ต้องสกัดนิดหน่อยอ่ะ เพราะว่าถ้าเรายิงโดนเราก็แพ้ไง ถ้าเราเผลอไปยิงโดนคนไง มันก็ต้องโกหกกันมากสิ
ครับผม ส่วนนี้ทำให้ murder ตกใจแล้วก็โผล่หัวมา โอ้นะพี่คือผมตอนนี้ผมใช้คอมนะ หน้าจออย่างก็เก็บตัวผมมองไม่ชัดไงมันคือโน้ตบุ๊ก เนี่ยถ้าใครใช้กล่องนี้นะ murder ตกใจแน่ๆยิงมั่วผมนะ อะ ขอโทษครับไม่มีอะไรนะครับแค่ยิง ผมโดนด่าแน่ <laughs> จุดจุดจุดนี่ค่ะขอใช้จุดจุดจุด จุดจุดจุด ตาย ตายต้องตี อย่างนี้ดีกว่าแอบ โอ้โหยิงใครไม่ยิงถ้าผมมันยิงคนอย่างนี้ คือตายอะครับผมคือไม่มีรอดแล้วอะคือผม โม้จะเกินไปแตกตายแบบไร้ร่องรอยมาก คือเป็นคลิปที่ผมชอบเล่น murder ผมไม่เคยเล่นด่านนี้แต่ผมจะมาลองเล่นดู นี่ใครทำผมได้บอกปุ๊บปุ๊บดีนะ คือถ้าใครเป็นสาย parkour จริงมาเล่นแบบนี้บอกเลยครับว่าได้เปรียบเลยอันนี้แบบนี้ก็คือถ้าสม parkour ไปได้คือจะมีบาง map เช่นแบบที่ผมเล่นเมื่อกี้ มันแบบ มี parkour ใช่ก็คือขายสาย parkour ที่ชอบ ขอเป็นคนเถอะสาธุ เอาเฮ้ย เป็นคน โอ้คนนี้มันไม่ใช่อ่ะเพราะผมกลัวผมก็ที่ระแวงนะถ้าใครเล่นถ้าใครรู้จัก ชอบแห่งความขี้ระแวง ให้ระแวง ผมชอบระแวง ผมบอกเลยผมระแวง คนที่มันอ่ะเอ้ยเอ้ยมันจะตามผมมันเอ้ยเฮ้ยมันคือ murder This is a murder มันคือ murder มันตามผมเพราะมันคือ murder แล้วมันก็ไปถีบหัวตัวมันเดินร้อยเลย หนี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  ผมใช้ถูกฉลาดฉลาด โอ้โหเสียง ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้ โอ้โห โอ้ยไป โอ้ โอ้ แอะ ไม่เกิดจะได้เลย เกือบตายเลย โอเคครับท่านผู้ชม โอเคผมนะ คลิปนี้มาแค่นี้ก่อนครับผมนะ คลิป ไม่รู้จะบอกว่าผมก็ชอบผมนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมนะ บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายครับผู้ชมแล้วบ๊ายบายวันนี้บ๊ายบายก่อนโอเควันนี้จุ๊บ บ๊ายบายสิเอา อันนี้ครับคุณผู้ชมเฮ้ยอันนี้ชนะคนที่โหดมากอย่าไปฉีดโค้ดเลยนะ โอ้โหนั่งเอฟ น่าน่าแบบไส้กันเลย มาผมเวลา โอเคผมนะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมนะ คลิปเล่น Murder ต้องก็ครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ